ไปซื้อที่ไหนมาเหรอพิซซ่า วันนี้ก็เพิ่งซื้อมาเอง สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ไปซื้อที่ไหนเหรอ สาขาไหนเหรอ สาขามุกดาหาร อืม สาขาโรบินสัน โรบินสัน มุกดาหารจ้า ดิฉันซื้อถาดใหญ่ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ดิฉันสั่งผัว ดิฉันซื้อมาให้ ดิฉันกินเองค่ะ ชัดเจนนะคะบัดนี้ ถาดใหญ่ค่ะ อืม ถาดที่เธอซื้อนะมันถาดกลางหรือเปล่า สามร้อยกว่าบาทนั่น อืม ไปศึกษาดูก่อนเด้อค่ะ ไอคนที่มาคอมเมนต์ว่าให้คนอื่นเขาโกหกตอแหลนะ แล้วก็เวลาเขาเปิดกล่องกรุณาดูชิ้นพิซซ่าด้วยว่าเขามีกี่ชิ้น เออ นะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า มันจะไม่ถึงห้าร้อยได้ยังไง มันเหลืออยู่บาทเดียว มันก็เท่ากับห้าร้อย ช่วงนี้มันมีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เออ ถ้าเว้าขึ้นโอเวอร์ว่ะ โอเวอร์มากเลยพูดเวอร์ เออ แล้วบางทีก็พันสองเอาหมายถึงตะกี้ ถ้าเขาจะไปซื้อทั้งสองถาดนี่ก็เป็นพัน มันเป็นพันสองผู้บ่คอยเว้านั่น พันกว่าพันสองผู้แล้วคอยเห็นนั่น เออ สิว่าจังไดซะ เออ ไปซื้อสาขาในไหนมาหรอ โรบินสันค่ะ มุกดาหารโรบินสันค่ะ ถาดใหญ่ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ อืม เนาะ ของแบบนี้เขาบอกโกหกเขาบอกตอแหลดอก มันบ่แม่นเรื่องสิพ่อสิมาอวดมาอ้างกันดอกภาษาพิซซ่า เออ คราวหลังนะซื้อให้แม่ซื้อให้มันครบเลยนะ ญาติพี่น้องเยอะ ซื้อให้ครบเลยนะ โอ้กูก็บ่แม่นคนรวยค่ะ กูก็ซื้อบ่ได้ดอก ซื้อมันครบ ถาดหนึ่งก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กูก็บ่แม่นคนรวย อืม กูก็ซื้อมากินกูเองนี่แหละ จริงๆแล้ว กูก็ไม่ได้ให้ผู้ใด อันบ่ได้มาซื้อเพื่อผู้ใดดอกซื้ออย่ามากินเจ้าของเองนี่แหละ แต่บังเอิญญาติพี่น้องอยู่นำกันก็เลยกินนำกันซะ อืม เข้าใจบ่ก็เลยเอิ้นมากินนำกันซะ ถ้าสิกินคนเดียวก็ย่านเขาว่าว่าหวงกิน อืม จริงๆแล้วข่อยก็อยากแหละข่อยกินเอ้ยสาวมันกินคนเดียวสามชิ้นเลยเหรอเอามันยังหน่อยต่อสามชิ้นนะ เออ คนเฮามันอยากเนาะมันสิมาเกี่ยวหยังกินหน่อยกินหลายเงินก็เงินเฮาเอง บ่ได้ไปขอเงินผู้ใดมาซื้อกินนะ เออ ถ้าปากขึ้นนะซื้อคนละถาดคนละถาดไปเลยนะเอาซื้อได้ถ้าฝากเงิน เออซื้อคนละถาดสี่ถาดก็สองพันเลยขาดอยู่สี่บาทก็สองพันเลย เออขอก็บ่แม่นคนรวยนะมาเฮ็ด YouTube ได้ได้ร้อยหนึ่งว่าสิได้ห้าสิบบาทว่าสิเอามาเฮ็ด YouTube อืม ก็คิดเอาล่ะโง่หรือฉลาดนะสิมาซื้ออันพิซซ่าแจกคนของข่อยบ่แม่นคนรวยเออถ้ายอดวิวข่อยเป็นล้านๆเป็นแสนๆข่อยสิ